สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนั่งลง อ่าวันนี้นะครับในรายวิชาการงานอาชีพคุณครูก็จะมาสอนพวกเราในเรื่องนะครับการทำปุ๋ยน้ำนะครับซึ่งเป็น เรื่องของนะครับหน่วยการเรียนรู้ นะครับที่เจ็ดการปลูกพืชนั่นเองนะครับอ่าวันนี้นะครับอ่าก็จะมาพูดถึงเรื่องปุ๋ยนะครับ นักเรียนนะครับครูมีคำถามอยากที่จะถามนักเรียนก่อนเรียนว่านักเรียนรู้จักปุ๋ยไหมครับ รู้จักไหมปุ๋ยอ่าปุ๋ยมีปุ๋ยอะไรบ้างใครตอบได้ อ่ายกมือหน่อยซิอ่ามีปุ๋ยขี้ไก่นะครับอ่ามีใครพอทราบอีกว่าปุ๋ยมีอะไรบ้าง มีปุ๋ยอะไรบ้าง มีไหมครับ อ่าปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่คือปุ๋ยชนิดใด เขาเรียกว่าปุ๋ยคอกนะครับอ่ามีใคร รู้จักอีกไหมปุ๋ย มีไหมครับนอกจากขี้ไก่แล้วมีอะไร ขี้วัวอ่าเก่งมากมีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรอีกไหม อ่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ได้แก่อะไรบ้างปุ๋ยอินทรีย์ เป็นเม็ดหรือว่าเป็นผงรูปแบบไหน ปุ๋ยใส่ข้าวโพดเป็นเม็ดเม็ด อันนั้นเขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีนะครับแต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็คือจำพวกปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยน้ำชีวภาพหรือปุ๋ยหมักนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์อ่าโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะมาปูพื้นฐานกันก่อนนะครับที่จะไปทำกิจกรรมในวันนี้อ่ะปุ๋ยนะครับปุ๋ยนักเรียนดูนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจตามคุณครูนะครับ ปุ๋ยหมายถึงนะครับธาตุอาหารหรืออาหารของพืชนะครับที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นนะก็คือสร้างขึ้นนั่นเองนะครับโดยวิธีทางวิทยาศาสตร์นะครับนะก็จะทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตง่ายๆก็คือปุ๋ยก็คืออาหารใช่ไหมครับอย่างคนเราก็ต้องรับประทานอาหารต้นพืชก็ต้องรับประทานอาหารนั่นเองแต่อาหารของต้นพืชเขาเรียกว่าอะไรครับปุ๋ยอ่านะครับปุ๋ยนั่นเอง อ่าซึ่งนะครับปุ๋ยเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นอยู่สองประเภทนะครับด้วยกันคือหนึ่งปุ๋ยอินทรีย์และก็ปุ๋ยอนินทรีย์นะครับตามที่นักเรียนเห็นในภาพนี้เห็นไหมครับลักษณะนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์ เคยเห็นที่ไหนไหม อ่าเศษหญ้าหมักใช่ไหมครับอ่าก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์แต่ที่เป็นเม็ดเม็ดแบบนี้ นะครับที่พ่อแม่พวกเราเอาไว้ใส่อะไรครับใส่ข้าวโพดนะครับใส่อ้อยที่เป็นเม็ดๆแบบนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยอนินทรีย์หรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ทีนี้เราจะมาดูนะครับปุ๋ยอินทรีย์กันนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็คือปุ๋ยที่ได้จากซากพืชซากสัตว์นะหรือมูลสัตว์นะครับเศษขยะมูลฝอยต่างๆนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ครูพูดมาเนี่ยเราสามารถเอามาทำปุ๋ยได้เลยแทนที่เราจะเอาไปทิ้งใช่ไหมครับเราก็เอามาเปลี่ยนนะครับให้มันเกิดประโยชน์ โดยการที่เอามาทำปุ๋ยนะครับแล้วก็เอาปุ๋ยที่เราได้เนี่ยไปใส่ต้นพืช บางคนปลูกต้นไม้ก็เอาไปใส่ต้นไม้ที่บ้านบางคนปลูกดอกไม้ก็เอาไปใส่ดอกไม้ที่บ้านหรือบางคนปลูกผักเราก็เอาปุ๋ยที่เราทำเนี่ยไปใส่ในแปลงผักที่บ้านเราก็จะได้ผักที่อะไรครับ น่ารับประทานผักที่มีประโยชน์ใช่ไหมครับปราศจากสารเคมีนั่นเองอันนี้คือลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับก็สามารถแบ่งได้เป็นกี่ประเภท อ่าช่วยกันตอบหน่อยมีสามประเภทนะครับประเภทแรกคือปุ๋ย คอกนะครับ ประเภทที่สองคือปุ๋ย และประเภทที่สามคือปุ๋ย พืชสดนะครับอันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับวันนี้ครูจะพานักเรียนได้ปฏิบัติในการทำปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับแต่เราต้องมีความรู้พื้นฐานในการทำปุ๋ยก่อนนะครับมีความเข้าใจก่อนมาดูปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกก็คือปุ๋ยประเภทแรก เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าขี้อะไรนะครับอ่าขี้ไก่ขี้ วัวนะครับไม่ใช่เป็นขี้หมูขี้แพะนะครับแม้กระทั่งขี้ช้างก็ถือว่าเป็นปุ๋ยคอกทั้งสิ้นนะครับก็คือปุ๋ยคอกความหมายก็คือปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์ชนิดต่างๆนะครับเวลาเขาใช้ปุ๋ยเนี่ยกลุ่มเนี้ยเขาก็เอามาคลุกเคล้าผสมเข้ากับดินใช่ไหมครับแล้วก็เอามาหมักทิ้งไว้นะต้องหมักทิ้งไว้ด้วยนะนะครับเป็นระยะเวลานะครับถ้าจะให้ดีก็หนึ่งเดือน นะถึงสองเดือนขึ้นไปก่อนที่เราจะทำการปลูกพืชก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าในปุ๋ยนะครับมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยมีอะไรครับมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่นะครับหรือปุ๋ยมันยังแบบยังร้อนอยู่ไม่สามารถที่จะเอามาใส่พืชผักได้ต้องทำการหมักไว้ให้ปุ๋ยเย็นลงนะครับเราถึงจะทำการใส่พืชผักของเราได้อันนี้คือชนิดแรกนะครับก็คือปุ๋ยคอก ต่อไปประเภทที่สองก็คือปุ๋ยหมักอ่าปุ๋ยหมักชื่อบอกแล้วว่าเป็นปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยหมักดังนั้นมันต้องผ่านวิธีการอะไรหมักไว้ก่อนนะครับก็คือปุ๋ยที่ได้จากการหมักเศษอาหารอย่างเช่นตอนเที่ยงเนี่ยเรากินข้าวใช่ไหมครับเศษข้าวเหลือหรือเศษข้าวที่บ้านนักเรียนเหลือเราก็เอามาหมักทำปุ๋ยได้นะครับนะหรือเศษพืชผัก นะแม้กระทั่งเปลือกผลไม้นะครับนะเราก็เอามาหมักทีนี้การที่เราจะหมัก สิ่งเหล่านี้ให้ย่อยสลายได้จะต้องมีจุลินทรีย์นะครับอ่าจุลินทรีย์ นะจุลินทรีย์จะเป็นตัวย่อยสลายจากผลไม้เปลือกผลไม้ที่มีขนาดใหญ่ให้มีขนาดเล็กลงใช่ไหมครับเพื่อที่จะกลายเป็นปุ๋ยได้อ่าดังนั้นนะครับจะต้องมีจุลินทรีย์และที่สำคัญนะครับจะต้องมีอาหารของจุลินทรีย์จุลินทรีย์จะอยู่ได้ต้องมีอาหารอาหารชนิดนั้นก็คือกากน้ำตาล เคยเห็นไหมครับกากน้ำตาล สีอะไรเคยเห็นไหมสีดำ ใช่ไหมครับสีดำหรือถ้าไม่มีกากน้ำตาลเราใช้น้ำตาลทรายแดงได้เมื่อเอามาใส่นะครับรวมกันปุ๊บจุลินทรีย์ก็จะกินน้ำตาลเป็นอาหารแล้วเมื่อจุลินทรีย์มีพลังงานมีกำลังก็จะย่อยสลาย นะครับผักผลไม้หรือเศษ นะวัสดุ อาหารต่างๆลงไปกลายเป็นปุ๋ยไปในที่สุดโอเคไหมอ่านะครับนี่คือชนิด ประเภทที่สองปุ๋ยหมัก ส่วนประเภทที่สามปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยพืชสดนี่คือปุ๋ยอะไรครับปุ๋ยที่นะครับนักเรียนเคยเห็นต้นนี้ไหม อ่าที่เป็นดอกสีเหลืองๆเนี่ย เขาเรียกว่าต้นปออะไร ปอเทืองนะครับ ปอเทืองเป็นปุ๋ยพืชสด เวลา คนที่นะชาวชาวสวนที่เขาจะทำการเกษตรเนี่ย นะครับเขาจะหว่านเมล็ดนะถั่วลงไปนะปอเทืองก็คือถั่วชนิดหนึ่งหว่านลงไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับปล่อยให้ออกดอกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ค่อยอะไรครับไถกลบเลยเอารถไถเข้าไปไถกลบนะมันก็จะไปอยู่ในดินอันนั้นก็คือปุ๋ยนะครับก็เป็นปุ๋ยนี่เขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยพืชสดอ่านี่ก็คือลักษณะของปุ๋ยอินทรีย์ นะทันไหม ทันไหมครับอ่าทบทวนหน่อยอินทรีย์มีกี่ประเภทประเภทแรกคืออะไรปุ๋ยคอกอ่าประเภทที่สองคือ ปุ๋ยหมักนะครับประเภทที่สามคือ อ่าปุ๋ยพืชสดเก่งมากนะครับเก่งมากแสดงว่านักเรียนเข้าใจนะครับนักเรียนเข้าใจอ่าเราจะมาดูเรื่องของประโยชน์ของปุ๋ยนะครับประโยชน์ของปุ๋ยว่าปุ๋ยมีประโยชน์อะไรบ้างนักเรียนพอทราบไหมว่าปุ๋ยมีประโยชน์อะไรบ้าง พอทราบไหมครับ พอทราบไหมอ่าประโยชน์ของปุ๋ยมีอะไรบ้าง อ่าทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์อ่าประโยชน์ของปุ๋ยมีอะไรบ้าง ปรับสมบัติต่างๆของดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชใช่ไหมครับอ่าเพราะอะไรเพราะในดินน่ะที่เราเห็นอยู่นะครับอาจจะเป็นกรดใช่ไหมครับอ่าเป็นกรดก็คือมีความเปรี้ยวเขาเรียกว่าดินเปรี้ยวหรือเป็นด่างหรือมีความเค็มซึ่งพืชแต่ละชนิดที่เราปลูกเนี่ยเวลาเราปลูกลงไปเขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้เราก็ใช้ปุ๋ยที่เราทำนี่แหละเอาไปปรับสภาพให้มันมีค่านะครับค่ากลางอ่าเขาเรียกว่าค่า พี เอช เป็นกลางที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของต้นพืชนั่นเองนะครับสองนะ ปุ๋ยอินทรีย์ยังช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และปรับสภาพดินให้ร่วนซุยและอุ้มน้ำดี นะครับเวลาเราปลูกพืชไปเนี่ยพืชก็สามารถกินอาหารแล้วก็ดูดซึมน้ำได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับจะทำให้ระบบรากนั้นแข็งแรงพืชก็เจริญเติบโตนะครับสามช่วยแก้ปัญหาจากศัตรูพืชและโรคระบาดต่างๆหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าต้นพืชแข็งแรง นะครับโรคต่างๆเนี่ยจะมาทำลายต้นพืชเราได้ไหม ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าพืชแข็งแรงเหมือนนักเรียนแข็งแรงใช่ไหมครับเราแข็งแรงแล้วโรคภัยไข้เจ็บมาหาเราไหมก็ไม่ได้มาหาเราเหมือนกันถ้าต้นพืชเราแข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็ไม่สามารถ เข้าสู่ต้นพืชได้นะครับพืชก็จะแข็งแรงนะครับนะสี่ ช่วยสร้างฮอร์โมนพืชนะครับให้มีผลผลิตสูง นะครับคุณภาพดีและคงทนสามารถเก็บได้นานหมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจะไปสร้างฮอร์โมนพืชก็จะมีฮอร์โมนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพืชที่อะไรครับ เป็นผลไม้อ่าเป็นผลไม้จะมีฮอร์โมนนะครับนะ ซึ่งนะเวลา เราใช้ปุ๋ยชนิดนี้ไปเนี่ยนะครับบางทีเราไม่สามารถที่จะนำผลผลิตออกจำหน่ายได้ในช่วงที่เหมาะสมมันก็สามารถยืดอายุของผลไม้ออกไปได้หรือพืชผักออกไปได้นั่นเองนะครับอันนี้คือประโยชน์ของนะครับนะปุ๋ยอินทรีย์นะครับอ่าโอเคนะครับพอเข้าใจไหมในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์พอเข้าใจไหมครับ อ่าพอเข้าใจว่าลักษณะเป็นอย่างไรแล้วก็ประโยชน์ของปุ๋ยมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยววันนี้นะครูก็จะพานักเรียนนะครับทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับทำปุ๋ยหมักชีวภาพ อ่า พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับพร้อมที่จะทำปุ๋ยหมักชีวภาพหรือยัง พร้อมแล้วก็จะเป็นการสาธิตการทำปุ๋ย น้ำหมักชีวภาพนะครับวันนี้ก็จะเป็นอะไรผลไม้อ่าผลไม้นะครับเมื่อกี้แม่ครัวก็ทำผลไม้ให้กับนักเรียนเห็นไหมครูก็เอาผลไม้เนี่ยมาทำเป็นอะไรครับปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพใช่ไหมครับอ่าทีนี้ นักเรียนสามารถ นำผลไม้ชนิดใดก็ได้ อ่าที่ไม่ว่าจะเป็น อะไรครับ แตงโม อ่าฝรั่งใช่ไหมครับหรือเศษพืชเศษผักเศษอาหารชนิดใดก็ได้นะครับเอามาทำ ปุ๋ยน้ำหมักนะครับซึ่งวัตถุดิบวันนี้ก็จะมีนะครับถังใส่อันนี้คือถังใส่ นะครับถังใส่ มีฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าป้องกันการเกิดแก๊สนะครับอพอเวลาเราหมักไว้มันจะมีแก๊สเนาะอ่าเสร็จแล้วนะครับต่อไป อันนี้คือคุณครูบอกเมื่อกี้นี่คืออะไร น้ำตาลเป็นอะไรของจุลินทรีย์ อาหารใช่ไหมครับอ่าอาหารของจุลินทรีย์นั่นเองนะครับนะอ่าต่อไปก็จะมีน้ำเปล่ายกขึ้นมาหน่อยเร็วน้ำเปล่า อ่านี่เป็นน้ำเปล่าอุ้ยตกแล้วอ่ะน้ำเปล่านะครับก็ใช้ขนาดวันนี้ อ่า ห้าลิตรนะครับน้ำเปล่าห้าลิตรวันนี้ที่คุณครูจะใช้ นะครับแต่ว่าเราจะใส่แค่สามส่วน นะก็คือใส่แค่สามลิตร นะต่อผลไม้แค่หนึ่งส่วนในอัตราหนึ่งต่อสามส่วนโอเคไหมอ่าเราก็ใส่น้ำลงไปเลยขั้นแรก นะเทน้ำลงไป ให้ได้สามส่วน ได้ละนะครับก็อยู่ประมาณนี้ จริงๆเราต้องใช้ ถังที่เป็นสีดำนะครับก็จะดีนะครับแต่วันนี้คุณครูก็เอาตามที่ วัตถุดิบที่คุณครูมีจากนั้นนะครับให้ทำการ อะไรก่อนละลายกากน้ำตาลก่อนอันนี้คือกากน้ำตาลนะ อ่าถ้าไม่มีกากน้ำตาลใช้อะไร น้ำตาลทรายแดงอ่าใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ เราต้องคนไว้ก่อน ใส่ลงไปเลยครับ ออกสีดำๆ โอเคประมาณนี้ จากนั้น คน คนคนสิ คนให้เข้ากัน นะครับคนให้เข้ากัน อืม อ่า คนให้เข้ากัน โอเคเมื่อ เข้ากันดีแล้วอันดับต่อไปให้ใส่ ผลไม้อ่าเปลือกผลไม้อ่าใส่เปลือกผลไม้ลงไป อ่าช่วยกันใส่ลงไปใส่ลงไป ช่วยกันใส่ เมื่อเราทำการใส่เปลือกผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนนะครับส่วนผสมอีกทีหนึ่งให้ผลไม้นะครับได้เข้าไปอยู่ในอะไรครับน้ำตาลกับน้ำใช่ไหมอ่ะทีนี้สังเกตไหมว่าจุลินทรีย์มาจากไหน เมื่อกี้เราบอกว่าต้องมีจุลินทรีย์ใช่ไหมจุลินทรีย์จะเป็นตัวย่อยสลายเปลือกผลไม้ใช่ไหมอ่ะจุลินทรีย์มาจากไหน เรามาจากไหนจุลินทรีย์เราใส่อะไรเมื่อกี้น้ำอ่าจุลินทรีย์จะอยู่ในน้ำใช่ไหมครับอ่าในน้ำจะมีจุลินทรีย์ดังนั้นนะครับนะจุลินทรีย์ก็จะไปย่อยสลายเปลือกผลไม้ให้กลายเป็นปุ๋ยหมักของเรานะครับแต่นะบางคนเนี่ยเขามีจุลินทรีย์ที่ทำขึ้นเองก็สามารถเอามาใส่แทนน้ำเพิ่มลงไปได้นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ ปิดฝาให้สนิท อ่า ปิดฝาแบบนี้ให้สนิทนะครับเสร็จแล้วก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะครับที่ร่มให้มีอากาศระบายถ่ายเทไปด้วยนะครับทิ้งไว้ประมาณสองเดือนนะครับเราถึงจะสามารถนำน้ำหมักชีวภาพนี้นะครับไปผสมกับน้ำรดต้นพืชต้นพืชก็จะเจริญเติบโตสร้างใบลำต้นดอกแล้วก็ผลโอเคไหมอ่าโอเค เดี๋ยวถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปสนุกกับการเรียนรู้วันนี้ในห้องเป็นยังไงครับหลังจากที่เราไปทำน้ำหมัก ชีวภาพจากผลไม้มาแล้วนะนักเรียนเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับสามารถทำไปได้สามารถนำไปทำที่บ้านได้ไหม ได้นะครับทำง่ายทำง่ายหรือทำยาก ทำง่ายมากเราใช้เวลาในการทำปุ๋ย น้ำชีวภาพนี้ถึงสิบนาทีไหมไม่ถึงง่ายมากเลยใช่ไหมครับดังนั้นต่อไปนี้เศษผักเศษอาหารนะครับผลไม้ต่างๆที่เรานะครับไม่รับประทานเราก็สามารถเอามาทำเป็นปุ๋ยเอาไว้ใช้ได้นะครับอ่าโอเคนะครับตรงนั้นนะ ครูนะครับครูก็จะมาสรุปให้พวกเราฟังอีกว่าอ่า นี่แหละคือประโยชน์ของการทำปุ๋ยน้ำชีวภาพหรือปุ๋ยหมักไว้ใช้เองนะครับนอกจากที่เรานะครับไม่ต้องไป ซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ใช่ไหมครับอ่าประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วเรายังปลอดภัยจากการที่เราได้รับประทานผักผลไม้ อ่าที่ผ่านกระบวนการทำปุ๋ยหมักของเราขึ้นมาได้เองสองนะครับช่วยทำให้ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมครับมีกิจกรรมทำกับครอบครัว นะครับและที่สำคัญ นะครับและที่สำคัญ เรายังสามารถทำขายได้ไหมได้นะครับเพิ่ม รายได้ให้กับครอบครัวเราได้ด้วยนะครับและนะ ผลไม้นะครับผลไม้ที่เรานะครับสามารถนะนำมาใช้นะครับนำมาใช้ได้ดีนะครับนะ นะที่สุดนะที่ที่อยากจะแนะนำก็คือจะต้องเป็นพวกสับปะรดนะครับนะพวกมะนาวมะกรูดพวกนี้นะครับก็จะมีนะรสเปรี้ยวนะพอมีรสเปรี้ยวปุ๊บจุลินทรีย์นะครับมันก็จะมีปริมาณมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ปุ๋ยหมักของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง นะครับเมื่อเราได้ปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพของเราแล้วเราก็เอาไปสามารถไปใส่ ต้นพืชชนิดต่างๆได้ตามความต้องการของเราใช่ไหมครับอ่า วันนี้ก็ได้รับความรู้นะครับ มากแค่ไหนเยอะไหม อ่าเยอะนะครับดังนั้นก็ฝากนักเรียนด้วยเอาไปทำที่บ้านด้วยนะครับอ่าแล้ววันนี้เดี๋ยวคุณครูมีใบงานนะครับมีใบงานให้พวกเรานะครับได้ ทำนะครับทำมาส่งในครั้งต่อไปนะครับเป็นชิ้นงานเรื่องผักสวนครัวในโรงเรียนนะครับมีทั้งหมดเจ็ดข้อนะครับให้นักเรียนอ่าน แล้วก็ตอบคำถามนะครับเขียนลงในสมุดส่งครูในครั้งต่อไป วันนี้มีใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามคุณครูไหมมีไหมครับ มีไหม ไม่มีเลยเหรออ่าไม่มีอ่ะ ลองอ่านดูนะครับลองอ่านดูว่า เรา เห็น โจทย์แล้วเราสามารถทำข้อไหนได้บ้างนะครับทำข้อไหนได้บ้างลองอ่านดู นะครับ ถ้านักเรียนไม่มีคำถามเกี่ยวกับการเรียนรู้ในวันนี้แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนเตรียมตัวไปเรียนวิชาต่อไปได้หัวหน้าห้องเชิญครับ
เรียนความรู้